สวัสดีค่ะ ทักทายพี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้มาดามแจ๋วพาพี่น้องมาเลาะป่าช่วงบ่ายเนาะพี่น้องเนาะพักเบรกงานแหละมื้อนี้ว่าสิซบย่างไปส่องเบิ่งต้นบักแอปเปิลพี่น้องว่ามันสุกแล้วบ่เนาะมันใหญ่พอกินแล้วบ่เนาะตามมาพี่น้องไปเบิ่งนำกันมาลุ้นกันว่าสิยังมีบ่หรือว่าเหลือแต่ต้นเนาะบางทีคนก็เก็บคือกันพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในป่าเนาะ คนมาย่างว่าเดินออกกำลังกายบางทีเขาเจ้าก็เก็บเนาะมันธรรมชาติเอาไปลุ้นกันว่าสิยังให้เฮาเก็บบ่พี่น้องไปตามมาจ้ะ อันนี้ก็เป็นทางย่างเข้าป่าพี่น้องจ้ะ ข้างป่านี่ก็สิมีต้น อันนี้ต้นลูกแพรเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งแหน่หน่วยไปเซิมๆอยู่โอ้ยสุกแล้วบ่จักนี่พี่น้องเก็บได้แล้วบ่จักเบิ่งมาดามแจ๋วซูมเข้าไปเบิ่ง หน่วยใหญ่เลยเด้อพี่น้องหวานอยู่เด้นี่เก็บไปเฮ็ดขนมได้อยู่พี่น้องเอา หลายๆอยู่ค่ะต้นเพิ่นก็พุ่นละขึ้นเป็นทิวแถวไปเลย อันนี้เขาเอิ้นว่าเขาเจ้าปลูกไว้นำข้างทางน่ะนะพี่น้องเป็นผู้ใดก็เก็บกินได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้หลายคักแต่ไปส่องเบิ่งว่ามันหน่วยเป็นตากินบ่เนาะเป็นตากินก็สิเก็บพี่น้องบ่เป็นตากินก็สิบ่เอามื้อนี้ เอา ย่างมากับมาดามแจ๋วไปลุยป่าลุยเขาได้หมากหยังก็เอามื้อนี้ซ้ำถ่ายเฮ็ดออกพี่น้องจ๋าสิได้มาทักมาทายพี่น้องนำเอาคลิปมาให้เบิ่งนำเนาะ สั่นก็บ่ได้บ่มีคลิปหยังลงพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันถ่าเฮ็ดออกนี่ล่ะพี่น้องช่วงนี้ก็ได้ ใส่เบิ่งบักแพร ไปตะกินอยู่บ่หน่วยนี่ โอ้ หน่วยอยู่บ่ทันเอาดอก นี่พี่น้อง เน่าก็มีเบิ่งความดกของต้นนี่เบิ่ง อย่างดกพี่น้อง เบิ่ง ดกหลาย เบิ่งหน่วยนี่ จะสุกแล้วเอาซะเป็นหยังโอ้เน่าซ้ำโอ้เพิ่นเน่าพี่น้อง แต่เสียดายเนาะเบิ่งแหน่ ดกคักดกแน่ หลายคัก อ่อนคักพี่น้องเบิ่ง เต็มต้นเลย หน่วยนี้กำลังกิน งามๆ โอ้ยมันหลายโพดพี่น้อง10กว่าหน่วยพอแล้วล่ะ เนาะ เบิ่งแหน่พี่น้องมันดก ข่อยสะออนมันหยังดอก หลายคัก 5-6ต้นนี่กินบ่เบิดเด้พี่น้องอยู่ในป่านี่ นี่ มันหลายหลาย เบิ่งโอ้หน่วยนี้คือเป็น หน่วยคือน่าฮักแท้เบิ่ง น่าฮักอยู่บ่เออน่าฮักอยู่เอาซะ หน่วยใดน่าฮักข้อยก็สิเอาหน่วยนั้นล่ะ <laughs> โอ้ยพี่น้องบักหลายหนึ่งเว้ย เนาะสะออนแฮง เอามาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาดามแจ๋วก็สิเก็บไป ฝากหมู่นำเนาะ นี่ นี่ หน่วยนี้งาม หน่วยธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ งามได้ส่ำนี้ล่ะ นี่อีก หลายปุ๊บ เอาจังปุ๊บโลน โลนลงก็มีพุ่นน่ะ ขอซะเด้อหน่วยนี่ ใหญ่อยู่ นี่หน่วยนี่ก็สุกแล้ว เอาหน่วยนี้ดีกว่ามันใหญ่ โอ๊ย หยิบบ่ถึง เต็มมือโพด เอามาเก็บแอปเปิลนำกันพี่น้อง หน่วยบักย้อย แซงผลสูง แต่ว่ามันสุกเบิดเลย นี่แซงนี่อีก <laughs> มันอยู่สูงโพดเว้ย มันอยู่ต่ำผันมีแต่หน่วยหน่อยๆ ว่าแต่นี่ โอ้ มันอยู่ต่ำหน่วยบ่ทันใหญ่ปานใด นี่อยู่ต่ำๆ ก็ใหญ่แล้วล่ะ แต่ว่าบ่ใหญ่ส่ำเทิงๆ อะนะ เอาผัดมักใหญ่ๆ พี่น้อง นะพี่น้อง ไปเอาหน่วยใดดี หน่วยนี้ดีกว่า มันใหญ่ดี นี่ เก็บไปจิ้มพริกเกลือ กินได้เลยพี่น้อง ตอนนี้กินเล่นๆ ซื่อๆ ก็แซ่บ หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่กันเบิดแล้วค่ะ แต่ว่ากันหน่วยน้อยก็ยังมีผสมอยู่ เอาไปจิ้มพริกเกลือบ่ หรือสิเอาไปดอง เก็บเอาหลายๆ ไปดองบ่พี่น้อง เขามาเป็นตาหนักแท้ ไปค้านดองเนาะ เก็บไปใส่จิ้มพริกเกลือจักหน่อยนึงวะ นี่ค่ะ งามๆ เลยค่ะ สวยอีหลีบักแอปเปิลต้น สามสี่ต้นนี่เต็มค่ะ ไปสะออนหน่วยไหมพี่น้อง อันน่ะ นี่ เหลืองๆ ใกล้สุกเบิดละ เก็บพี่น้อง เก็บปัตตานี เก็บได้ เก็บได้พี่น้อง น้ำสิปักมือข่อย โอ้ย เก็บบ่ถนัด มันหนามหลายเลย หนามหลายเฮาก็บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอามันหนามบ่หลาย สิละ เก็บไปพี่น้องเอ้ย มาดามแจ๋วก็ได้ หาอยู่หากิน ในห้างก็มีแต่หน่วยใหญ่เด้อ อันนี้เขาปลูกอะพี่น้อง อันนี้แต่ว่ามันเป็นหน่วยธรรมชาติพี่น้องจ้า นี่ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเพิ่นหวาน สุดยอดความหวานนี่ ก็ใกล้สิวายละพี่น้อง บักแบล็คเบอร์รี่ก็ได้ แต่ว่าทางนี้มันบ่ค่อยถืกแดด มันก็เลยสุกช้ากว่าอีกทางหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ก็เก็บไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นำป่านำเขามาดามแจ๋วก็ได้ เลาะไป แก้เบื่อแก้เหนื่อยพี่น้อง พุ้นน่ะ มันอยู่ทางในๆ คือหลายแท้ ข้อยคือสิเอาถึงบ่ตานี่ มีแต่หนามอะโลดพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ เห็นอยู่บ่นั่น เบิ่ง ซูมให้เบิ่ง นั่นพี่น้อง หลายคัก แต่ว่ามันคืออยู่ข้างในแท้ สิเอาถึงบ่ บักแบล็คเบอร์รี่ป่าพี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าหวานหวาน นี่ ฝั่งทางนี้บ่เจอแดดปานใด ก็เลยสุกช้า พี่น้อง ทางอื่นเขาเก็บเห็ด ข้อยยังเก็บบักผลไม้ป่าอยู่พี่น้อง มีหยังให้เก็บก็ต้องเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดมันบ่ทันขึ้นทางสวิสพี่น้อง ขึ้นแต่นำภูเขาพุ้นละ ทางพี้ผัดบ่ทันขึ้นอยู่ นี่ค่ะ ขึ้นแต่บักแบล็คเบอร์รี่นี่แหละ ข้อยก็เลยมาเก็บเอา โอ้ย หลายอยู่พี่น้อง อันหวานเติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หน่วยเพิ่นบ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าพันธุ์นี้เพิ่นหวาน หน่วยหน่อยๆ แต่รสชาตินี่หวาน หวานคักหวานแน่ล่ะค่ะ ก็มาเก็บนำมาดามแจ๋ว ช่วงเบรกงานพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ ชีวิตอยู่ต่างแดนของมาดามแจ๋วก็ได้พี่น้องจ๋า หาอยู่หากินไปซั่นล่ะพี่น้อง เนาะ โอ๊ย เหี่ยมือข้อยอีก ค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาดามแจ๋วก็ไปเก็บบักแอปเปิล มื้อนี้ได้มาถุงบักใหญ่หนึ่งเนาะ ถุงบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เบิ่งน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ค่ะนะ มื้อนี้สิเก็บเอาไปฝากหมู่นำ ก็เลยเอามาหลายหน่วยแน่เนาะ ประมาณ 10 กว่าหน่วยพุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ แบกถุงหนักตะนายเลยค่ะ นี่พี่น้อง สวยงามเลยค่ะ จั่งใดก็ฝากคลิปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ได้หายไปไสดอก ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่การงานเนาะ เทิงเกิดอุบัติเหตุกับคุณผู้ชายก็ต้องดูแลกันไป เทิงมีลูกตอนเฒ่าพี่น้อง มีลูกตอนอายุหลายนี่มันเมื่อยพี่น้อง น้องนีน่า <laughs> ต้องดูแลน้องนีน่าอีกพี่น้อง โอ้ย จะแม่นเมื่อยชีวิตข่อย ค่ะ จั่งใดก็ฝากคลิปไว้แหน่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนเนาะ เอาบรรยากาศท้องทุ่งสวิสมาฝากกันค่ะ แล้วก็สิ ช่วงหน้าเห็ดก็สิได้เอาไปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งค่ะ คือเก่า ฝากขอบคุณเบิดสุขุสุคน แฟนคลับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้มาดามแจ๋วเด้อค่ะเด้อ จั่งใดเพื่อนๆก็ทิ้งข้อความไว้แล้วกัน มาดามแจ๋วไปช้าแน่ก็สิพยายามไปเนาะ ถ้ามีเวลาก็สิแล่นไปทันทีล่ะพี่น้องจ๋า โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนค่ะ